สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้พี่ข้าวก็จะทำนำสูตร หน้าใสสำหรับสาวที่มีผิวหน้ามันด้วยกล้วยหอม แล้วก็น้ำมะนาว แล้วก็น้ำผึ้ง มาฝากกับคุณสาวๆอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปชม รายละเอียดในคลิป ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ และที่สำคัญ อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้กับพี่ข้าวด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะนำกล้วยมาหั่น ซึ่งใช้ครึ่งลูกค่ะ น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซึ่งสรรพคุณของกล้วยหอมนี่คือ รักษาสิวรังแคแม้แต่กลาก ซึ่งหลากหลายวิธีที่จะบำรุงค่ะ ซึ่งกล้วยหอมเป็นราชินีแห่งโพแทสเซียมค่ะ อุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตวิตามิน และสารอาหารต่างๆอีกมากมาย ช่วยบำรุงผิวผมและกล้วยหอมยังมีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งภายนอกและภายในเลยค่ะ เนี่ยพี่ข้าก็จะตำเอาค่ะ ซึ่ง เป็นสูตรมาร์กหน้าง่ายๆสำหรับกล้วยหอม สำหรับคน สาวที่มีผิวหน้ามันค่ะ สูตรนี้ ซึ่งกล้วยหอมเขาก็จะทำให้ผิวเราอิ่มน้ำและต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ แล้วก็ ตำให้ละเอียดแล้วก็ไปผสมกับ น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็มาร์กหน้าทิ้งไว้ค่ะ
น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะ
ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วล้างออก ซึ่งกล้วยหอมเขาก็จะบำรุงผิวหน้า
น้ำมะนาวหนึ่ง
ลดความมันของใบหน้าเราได้ด้วยค่ะ และก็น้ำมะนาวก็จะช่วยลดความมันบนใบหน้ากระชับรูขุมขนปรับสมดุล พี เอช ของผิวค่ะ ส่วนน้ำผึ้งเขาก็มีคุณสมบัติช่วยให้ผิวเนียนนุ่ม รักษาน้ำหล่อเลี้ยงที่ผิว ไม่ทำให้ผิวแห้งตึง ลดอาการอักเสบของผิวหนัง จะทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นในส่วนผสมของน้ำผึ้งค่ะ ก็คนๆให้เข้ากันแล้วก็นำไปพอกหน้าค่ะ ซึ่งน้ำผึ้งเขาก็จะบรรเทาอาการที่เป็นสิว สิวอักเสบได้ค่ะ นี่ค่ะ สูตรพอกหน้าสำหรับ สาวๆที่มีผิวหน้ามัน จะช่วยให้ลดอาการผิวหน้ามันเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้า ทำให้ผิวหน้ามี ผิวพรรณที่เปล่งปลั่งค่ะ
กล้วยหอม
เราก็พอกทิ้งไว้ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบ
ก็
นาที แล้วก็ล้างด้วยน้ำอุ่น พอเราล้างน้ำอุ่นเสร็จเราก็ตามมาด้วยน้ำเย็นค่ะ ล้างน้ำเย็นอีกรอบนึง ก็จะทำให้ผิวหน้าเรา ลดความมันบนใบหน้าด้วยสูตร น้ำ ผึ้งผสมน้ำมะนาวและก็กล้วยหอมทองค่ะ เป็นสูตรทำง่ายๆ ลองทำกันดูนะคะ สาวๆ